สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน มาพบ กับรายการ ฟังธรรมะออนไลน์นะครับที่ช่อง YouTube แห่งนี้เป็นประจำนะครับ ดำเนินรายการโดยผมปริ๊นซ์สุคมสรร จะมาให้เสียงและก็บรรยายนะครับ จากหนังสือธรรมะที่มีชื่อว่า ขออย่างไรได้อย่างนั้น เรียบเรียงและประพันธ์โดยคุณนารีรัตน์อรุโณทัยพิพัฒน์ วันนี้ เราจะมานะครับบรรยายและก็ให้เสียง บทที่2ตอนที่2นะครับบทที่2อธิษฐานอย่างไร ให้ได้เป็นจริง อธิษฐานอย่างไร ให้เป็นจริง ตอนที่2นะครับ ก่อนที่จะเริ่มนะครับ รบกวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับ ให้กับทีมงานของเรานะจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะฮะ ให้ดีต่อไป การอธิษฐานจะสำเร็จได้หรือไม่ถ้า อธิษฐานขอหวยจากพระ การเล่นหวยเป็นการพนันเป็นอบายมุข เป็นเรื่องผิดศีลดังนั้นหากเราอธิษฐานขอเลขจากพระ ไม่มีพระที่ไหนจะให้หวยได้เพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถึงจะมีบ้างพระที่ใบ้หวยก็เป็นบาปเพราะส่งเสริมให้คนติดอบายมุข และถึงจะได้เลขมาแล้วด้วยความบังเอิญหรือโชคหรืออะไรก็ตามก็ไม่ใช่สิ่งที่ ไม่ถูกต่อหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา อธิษฐานขอให้ร่ำรวยเป็นร้อยล้านเมื่อเราอธิษฐานขอพรพระ และไม่ขอในสิ่งที่เกินความจริงเช่นขอให้ข้าเจ้าร่ำรวยมีเงินมีทองมากเป็นร้อยร้อยล้าน แต่ไม่ทำอะไรเลยไม่ทำงานไม่เก็บออมเงินอย่างนี้เป็นไปไม่ได้เพราะฐานะมีเพียงเท่านี้แต่ต้องการมากเกินไปจนกลายเป็นความโลภ และยังฝันในสิ่งที่เกินความจริงไปมาก อย่างนี้คำอธิษฐานคงเป็นไปได้ยาก อธิษฐานโกหกต่อหน้าพระ เช่นขอให้ลูกชนะคดีความในครั้งนี้ด้วยเถิด ทั้งที่ คดีเป็นเรื่องที่ จนต้องขึ้นศาลในครั้งนี้เราเป็นฝ่ายผิดแต่ไม่ยอมรับโทษตามกฎหมาย แบบนี้ถือเป็นการโกหกต่อหน้าพระยิ่งบาปหนักขึ้น เวลาที่อธิษฐานขอพรนั้นควรคิดสักนิดว่าเคยได้ทำอะไรเพื่อศาสนาบ้างหรือไม่ เคยมีศีลห้าครบหรือไม่ เวลาที่ขอเรื่องบางเรื่องยังปฏิบัติไม่ได้เช่นเมื่อเราขอพรให้พระบันดาลความสุขแก่เรา ทั้งที่เราก็มีมากพออยู่แล้วขนาดไหว้พระขอพร ยังยึดติดความโลภติดโลภะ สลัดไม่หลุดควรคิดว่าเราจะให้อะไรกับพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอบแทนที่เราขอท่านด้วย เช่น เมื่อท่านให้ความสุข ข้าพเจ้าจะขอเป็นคนดี มีศีลธรรม และหมั่นสร้างบุญทุกบุญเมื่อมีโอกาสเป็นต้น การสะเดาะเคราะห์เมื่อยามมีทุกข์เป็นสิ่งหนึ่งที่นิยมทำการเพื่อแก้ทุกข์ก็คือ การสะเดาะเคราะห์จะเป็นด้วยวิธีการใดก็ตาม ต้องจบท้ายด้วยการอธิษฐาน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ข้าพเจ้าหมดเคราะห์หมดโศกเสียที เป็นการตอกย้ำให้มั่นใจว่าการสะเดาะเคราะห์ครั้งนี้ จะสำเร็จผลตามต้องการ ขอพรอย่างไรให้สมหวังดังที่ขอ ทุกครั้งที่ทำบุญแล้วปิดท้ายด้วยการขอ ต้องไม่หวังผลเกินจริง เช่น เมื่อเวลาสอบ ไปอธิษฐานขอให้สอบได้โดยไม่ตั้งใจอ่านหนังสือ แต่หวังที่จะให้พระช่วยให้สอบผ่าน แบบนี้อย่าหวังว่าจะสอบได้ อย่าเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งโดยไม่พึ่งความสามารถตัวเอง ควรพยายามให้ถึงที่สุดเสียก่อน เพราะคำอธิษฐานนั้นต้องใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นที่ตั้ง ด้วยจึงจะเกิดผลสำเร็จขึ้น เมื่อทำดีแล้วไม่ได้ดี ตัดพ้อต่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าทำไมไม่ช่วยคนดี จนพาลไม่อยากจะทำดี อย่างนี้ไม่ได้บุญ หากต้องการความช่วยเหลือ ก็ต้องน้อมใจและตั้งใจทำแต่ความดี ด้วยความศรัทธา ศรัทธาในความดี ไม่ลดความพยายามที่จะรอคอยความสำเร็จ ที่เป็นผลจากการประกอบกรรมดี ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ช่วย แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเฉพาะที่ผู้ที่ช่วยเหลือตัวเอง และศรัทธาต่อความดีเท่านั้น ขอให้บุญกุศลที่ทำนั้นเป็นกำลังใจต่อชีวิต อย่าทำบุญเพื่อที่จะได้อธิษฐานขอสิ่งตอบแทน แต่ขอให้บุญที่ทำและคำอธิษฐานเป็นเพียงเครื่องยึดเหนี่ยว จิตใจให้มีพลังที่จะต่อสู้ชีวิต การทำบุญอธิษฐานขอพรจากพระอย่างไรให้สมหวัง 1. ทำบุญโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทำบุญด้วยหวังให้บุญรักษา ไม่คาดหวังจนเกินไป หมั่นทำบุญต่อไป แล้วเมื่อถึงเวลาผลบุญที่เราจะได้ทำอย่างต่อเนื่อง ส่งผลสิ่งดีๆความสำเร็จทั้งหลาย จะเข้ามาในชีวิตอย่างมหัศจรรย์ 2. เป็นผู้มีจิตใจดีเป็นคนดี การเป็นคนดีก็คือผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญจากทานศีลภาวนา การอธิษฐานย่อมสำเร็จอย่างแน่นอน เป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็ง ผู้ที่มีจิตใจไม่เข้มแข็งมักอธิษฐานสิ่งใดก็ไม่สำเร็จ เช่นคนติดบุหรี่แต่ต้องการหยุดสูบ จึงอธิษฐานตั้งสัจจะวาจาว่าต้องการเลิกสูบ แต่ต่อมากลับทนไม่ไหว และกลับมาสูบอีก และลืมไปว่าตนเองเคยอธิษฐานไว้ว่าจะเลิกสูบ บางคนเคยตั้งใจอธิษฐานจิตเอาไว้ว่าจะไม่ดื่ม แต่ในที่สุดก็ทำไม่สำเร็จ ทั้งที่รู้ว่าเป็นสิ่งผิดก็ยังทำอีก เป็นที่น่าสังเกตว่าการทำเช่นนี้เท่ากับเป็นการบั่นทอนและลดบารมีของตนลงไป ทำให้เรื่องของการตั้งเป้าหมายอื่นๆในชีวิตผิดพลาดบ่อยๆ อธิษฐานสิ่งใดก็มักไม่ค่อยได้ ในช่วงชีวิตของวัยเด็ก เราเคยคิดว่าอยากจะทำโน่นทำนี่ในอนาคต เช่นเคยคิดว่าโตขึ้นจะเป็นครู เป็นแพทย์ เป็นทหาร แต่เมื่อวันเวลานั้นมาถึง ความคิดที่จะเคยคิดในวัยเด็กนั้นก็เปลี่ยนไป ลืมสิ่งที่ตัวเองเคยคิดอยากเป็น ฝันมาตลอดเวลาในวัยเด็ก กลับทำในสิ่งที่ตนเองชอบ หรือทำตามเพื่อนที่สนิทในช่วงเวลานั้น นั่นเป็นเพราะว่าขาดการอธิษฐาน และขาดความมุ่งมั่น และทำตามใจตนเองจนลืมอุดมการณ์ที่เคยตั้งใจไว้ การอธิษฐานคือการตั้งใจอย่างแน่วแน่ มั่นคง เด็ดเดี่ยว และเมื่อทำไม่สำเร็จ เพราะติดนิวรณ์ตรงที่คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือไม่ อธิษฐานแล้วจะได้หรือเปล่า พระท่านจะช่วยได้จริงหรือ ทำให้เกิดลังเลสงสัยไม่แน่ใจจึงขาดความต่อเนื่อง ในเรื่องที่ตั้งใจไว้ก่อนหน้า ความมุ่งมั่นจึงลดลง ทำให้เรื่องที่อธิษฐานสำเร็จยากขึ้น การอธิษฐานจะสำเร็จได้ต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่าง ไม่ใช่แค่เพียงอธิษฐานแล้วจะสำเร็จได้เลย การอธิษฐานไม่ใช่การขอร้องอ้อนวอนโดยที่เราไม่ช่วยเหลือตนเองอย่างเต็มที่เสียก่อน การอธิษฐานคือการตั้งใจและขอ และพยายามลงมือในทำในสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วตั้งจิตปรารถนาในสิ่งที่ตนได้มุ่งมั่นอยู่แล้ว ตามแนวทางแห่งสัมมาทิฏฐิ เท่ากับเป็นการบำเพ็ญเพียรในการสร้างอธิษฐานบารมี ซึ่งเป็นหนึ่งในบารมีที่พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญมาก่อนที่จะตรัสรู้ เมื่อเป็นสิ่งสำคัญต่อการบรรลุธรรมเช่นนี้ การอธิษฐานจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ที่ต้องมีการเรียนรู้อย่างเข้าใจและนำเอามาใช้ให้เกิดผลในชีวิตได้ เวลาที่เรานึกถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งบ่อยๆ จนคิดว่าสิ่งที่นึกนั้นอาจจะเป็นจริงขึ้นมาได้ การคิดคำนึงแบบนี้เราอาจจะอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยไม่รู้ตัว เมื่อเวลาที่เรื่องนั้นได้เกิดขึ้นจริง จึงคิดได้ภายหลังว่าเกิดจากพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ หากเราคิดทบทวนอย่างละเอียดแล้ว การอธิษฐานในครั้งนั้นมีความมุ่งมั่น และตั้งใจอย่างจริงจัง ร่วมอยู่ด้วย มิได้เป็นเพียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว ดังนั้นการที่คำอธิษฐานเป็นจริงขึ้นมาได้ ต้องอาศัยปัจจัยหลักคือตัวเราเอง ก่อนการอธิษฐานต้องเชื่อเรื่องกรรมเป็นหลักเช่นสิ่งที่อธิษฐานเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ผิดหลัก พระพุทธศาสนาเช่นคนที่เคยโกงหรือหักหลังเพื่อน จนเพื่อนเดือดร้อนหมดเนื้อหมดตัวแต่คนโกงยังไม่สำนึกว่าตัวเองผิดไม่ยอมรับผิดต่อมาเมื่อผลกรรมย้อนมาให้เสวยวิบากกรรมของตนเอง จนป่วยเป็นโรคร้าย จนป่วยเป็นโรคร้ายรักษาไม่หายต้องทุกข์ทรมาน จึงกลับใจย้อนคิดได้ว่าเคยทำผิดอะไรไว้บ้าง จึงได้ขออโหสิกรรมและทำบุญทุกอย่างเพื่อให้ ลดกรรมลง เพื่อให้กรรมลดและหมดกรรม แม้ ผู้ที่เคยทำร้ายจะยกโทษให้แล้วก็ตามแต่กฎแห่งกรรมได้กำหนดบทลงโทษเอาไว้แล้วโดยยุติธรรมอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เมื่อนั้นจะมาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้หมดวิบากกรรม อธิษฐานอย่างไรก็ไม่สำเร็จเนื่องจากผลกรรม ที่ตนทำได้กลับกลายเป็นกำแพงสูงขึ้นมาขวางกั้น เพื่อไม่ให้คำอธิษฐานใดๆสำเร็จผล การอธิษฐานจะสำเร็จสมปรารถนาได้ต้องอาศัยการทำเหตุและปัจจัยให้ตรงกันเช่น เมื่อต้องการสร้างฐานะให้ร่ำรวยแต่ตนเป็นคนเกียจคร้านไม่เสาะแสวงหา หนทางแห่งสัมมาอาชีพ คำอธิษฐานจึงไม่มีทางสำเร็จผลเหมือนกับการขอสินเชื่อแต่ตนเองไม่มีอาชีพการงานที่มั่นคง ไม่มีระเบียบในการใช้เงินแบบนี้ก็ไม่มีธนาคารไหนอนุมัติวงเงินพิเศษ ให้ใช้อย่างแน่นอนเช่นกันในการอธิษฐานที่อาศัยเพียงการนึกคิด เช่นการฝันกลางวันโดยที่ไม่ลงมือกระทำใดๆเลยก็ยากที่จะสำเร็จเป็นจริงได้การอธิษฐาน กับดวงดาวบนท้องฟ้า หรือนั่งนับดวงดาวเพื่อขอพร หลายคนเชื่อว่าขอได้แบบนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำให้เป็น ความจริงได้เหมือนการอธิษฐานกับแม่น้ำหรือสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ เช่นแม่น้ำคงคาโดยเฉพาะชาวอินเดียที่มีความเชื่อว่าการ อธิษฐานนั้น จะทำให้หมดทุกข์หมดบาปได้ ถ้าหากเช่นนั้นแล้วเหล่าบรรดากุ้งหอยปูปลาที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำ ก็คงจะไม่มีความทุกข์ไม่มีบาปเหมือนกันแต่ในความเป็นจริงแล้วสัตว์เหล่านั้นยังคงมีบาปที่จะต้องมาเป็นอาหาร ให้คนอยู่เลย ถ้าคิดได้เช่นนั้นแล้วทุกคนที่อาศัยการอ้อนวอนอธิษฐานก็คงจะหมดทุกข์ได้ทุกคนแล้ว จบบทที่2นะครับ อธิษฐานอย่างไรให้เป็นจริงนะฮะแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะฮะขอให้ผู้ชมผู้ฟังนะจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้มีปัญญาหลักแหลมเฉียบคม ตลอดเวลาทั้งวันนะครับขอความสวัสดีมีชัยแก่ทุกๆท่านลากันไปก่อนนะครับ